สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามากินปูแดงเนาะกำเดียวจะเอาไปต้ม น้ำเดือดแล้วเจ้า เอาปูเข้าลงก่อนเนาะ หงายท้องมันขึ้น เอาเกลือใส่ช้อนชาเจ้า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ต้มเกลือ แต่ป้าดาวจะเอาจิ้มน้ำจิ้มนะ จะแกะกินแบบนี้นะเจ้ามันอร่อยดี สอบไผ่สอบมันเจ้าจิ้มน้ำจิ้มเนาะ กินเปล่าๆแบบนี้แหละอีกอะกินคนเดียวเจ้าเนี่ยป้าป้าผมจะกินนะเพิ่นมามักปู เพิ่นมากินปูเจ้าอีกอะ หงายท้องมันขึ้น เพราะว่ามันมันเจ้า มันเขาคว่ำมันมันจะเลอะออกอีกอะมันจะไหลออก แต่อันนี้เปิ่นคงจะต้มมา ครั้งหนึ่งแล้วอีเนี่ยแต่เขาก็ซื้อมาเขาก็เอามาต้มอีก แต่บอกโหว่าเนื้อมันจะเยอะหรือเปล่าน้ำปูหน้านี่เนาะ ก็ลองซื้อมากินดู ก็แพงเจ้าพันสองร้อยเยน หนึ่งพันสองร้อยเยนคิดเป็นเงินไทยก็หนึ่งพันสามร้อยเนาะ นั่นอีกสองร้อยเยน ร้อยเยนสามสิบบาทหกสิบบาท สามร้อยกว่าบาทเจ้า สามร้อยห้าสิบบาท ถ้าคิดเป็นเงินถูกน้อยนั่นนะ แพง ก็เดี๋ยวถ้ากินดูก่อนว่า เนื้อมันเยอะก็ก็จะซื้อมากินบ่อยๆ ปูขายาวปูแดงเนาะ มีไส้แค่นี้แหละ มันเหมือนนานๆหันเปิ่นเอามาขายเนาะ ขามันเนี่ยเจ้าเติกเติกเนี่ยขาปูเนี่ย <laughs> ขาปูขาปู ปูแดงปูแดงมานะจ้าไผ่ชอบกินปูเนาะมันเป็นอิ่มหยังเลยกินปูนี่เนาะปูตัวนั่งกินในสมองอันนี้ถ้าเขากินแกะกินจนเสี่ยงจนหมดนั่นนะกินปูจ้าป้าดาวนี่เนี่ยเดี๋ยวป้าดาวขอต้มปูก่อนเนาะ